ครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนทุกท่านนะครับไปชมสถานที่หนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ที่ทำเกี่ยวกับ ขนมวันสารทเดือน10นะครับและก็เป็นเจ้าแรกด้วยนะครับที่เราได้รู้จักนะครับ ซึ่งมีขนมมากมายเลยทีเดียวและก็น่าสนใจในครั้งนี้ด้วยครับ
Wow.
ซึ่งขนมนี้นะครับก็เป็น ต้นตำรับเดิมนะครับที่เขาคิดค้นขึ้นมา พร้อมแล้วก็ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมอยู่ร้านเจ๊นวยนะครับ
ไม่ไก่ต้นเลยใช่ไหม
จันดีนะครับ ซึ่งเป็นร้านที่ทำขนมบุญวันสารทเดือน 10นะครับ
โอเคใช่ไหมทอดพอง
ซึ่งประเพณีบุญวันสารทเดือน10นะครับลูกหลานนะครับก็จะ
เดี๋ยว เตรียม มาตายเราจะเตรียมการ
ทำบุญอุทิศไปให้กับ
นะ เราจะบรรยายการเตรียมการนะ
บรรพบุรุษนะครับ ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ซึ่งมีความเชื่อว่า
อันนี้ขนมพอง
ในช่วงบุญวันสารทเดือน10นะครับเหล่าเทวดาและก็ลูกนรกนะครับ
ทำมาจากแป้งข้าวเหนียว ต้อง
ได้เปิด
คัดแป้งข้าวเหนียวอย่างดีที่ปลาที่ดีที่สุดที่แพงที่สุด
มาให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ มาเยี่ยมเยือนในโลกมนุษย์นะครับซึ่งเขาบอกว่าถ้า
เพื่อต้องการให้เม็ดมันสวย
ลูกหลานนะครับได้กตัญญูกตเวทีทำบุญไปให้บรรพบุรุษนะครับ
การเตรียมการเอาข้าวเหนียว แบบ นี้
ที่ล่วงลับไปแล้ว
แล้วเอามากระจายใ
จะมีการงาน ที่ก้าวหน้าและก็ร่ำรวยนะครับซึ่งวันนี้ครับเราจะพาทุกท่านไปดูเกี่ยวกับการ
ส่เบ้ามันก็เรียกนะ และหลังจากนั้นก็เอาไปตั้งแผงและตากแดด
ทำขนมและก็เรื่องราวความเป็นมาของขนม
ตากแห้งที่สุดเสร็จประมาณเดือนหน้านั้น
นะครับ
ซึ่งวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจากคุณลุงและคุณป้านะ คอยให้การต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวนะครับ และก็ให้ความรู้นะครับ กับพวกเราอย่างใกล้ชิดไม่ห่างไปไหนเลยครับ
และด้านหลังผมนะครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นขนมเกี่ยวกับวันสารทเดือน10นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยขนมพอง ขนมลา ขนมบ้า ขนมดีซัมขนมเทียนนะครับ และก็ขนมกงหรือว่าขนมไข่นะครับ ทั้งนี้นะครับก็จะมีพวกอาอุ่นอะไรด้วยปิ่นโตด้วยนะครับ แต่ว่าอันคือการไปวัดนะครับ ก็จะทำหลับไปในวัน เสาร์นี้ที่จะถึงนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักเกี่ยวขนมนะครับ ว่าความเป็นมาและความหมายเป็นยังไงครับ
ขนมนี้ก็ใช้ไว้ทำอะไรครับ
ก็ใช้ไว้คนโบราณก็ใช้ไว้ทำเป็นเครื่องนุ่งห่มเพื่อต้องการไป ทำบุญ และบรรพบุรุษเขามาแล้วก็จะได้พาไปกลับไป เทศกาลหลังจากที่ทำบุญส่งตายายและตายายก็จะไปเป็นเครื่องนุ่งห่ม เพื่อต้องการให้ว่าลูกหลานอยู่ข้างหลังจะได้มีความสุข มีความสมบูรณ์ต่อครอบครัวที่อยู่
ได้แล้วได้แล้ว
นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ลุงคะขนมนี้มีชื่อว่าอะไรและมีความหมายว่า
ขนมนี้มันมีหลายชื่อมันหลายจังหวัดก็เรียกแตกต่างกันไป แต่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็เรียกว่าขนมยีตำหรือว่าขนมลู ขนมลูนั้นก็ใช้ไว้แทน ตุ้มหูเครื่องต่างหูเป็นของประดับ สำหรับที่ว่าบรรพบุรุษรับไปแล้วก็ใช้เป็นเครื่องประดับ ทำมาประเพณีหลายสิบปีแล้ว ก็เรียกว่าขนมยีตำหรือขนมลู
นะครับ
ได้แล้วใช่ไหม
ขนมนี้มีชื่อว่าขนมปองตามโบราณเชื่อว่า ใช้เตนเรือเปหรือยานพาหนะครับอันนี้แบบทอดแล้วนะครับและก็แบบนี้ยังไม่ทอดทีนะครับ
ครับและนี้นะครับมีนามเรียกว่าบ้าครับตามความเชื่อนะครับเขาถือว่าใช้แทนลูกสะบ้านะครับบรรพบุรุษใช้แทนเป็นเครื่องเล่นลูกสะบ้านั่นเองครับ
ขนมกงหรือขนมไข่ มีความเชื่อแทนเครื่องประดับของบรรพบุรุษ
และนี่คือทอดมันนะครับ ใช้ในการเซ่นไหว้
ครับทุกท่านนะครับก็ได้รู้จักความเป็นมาของขนมต่างๆแล้วนะครับ และก็ความหมายนะครับ ซึ่งขนมพวกนี้นะครับในวันที่เราจะส่งตายายนะครับเขาจะไปจัดในหมับกันนะครับ หรือว่า เป็นเชอนะครับพาไปวัดนะครับทางนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดู กระบวนการทำนะครับของขนมเหล่านี้กันนะครับ ไปเลยครับ ครับตอนนี้นะครับด้านหลังผมนะครับก็จะเป็นการทำขนมสบ้าหรือขนมบ้านะครับ
โยเป็น
ซึ่ง มีกระบวนการต่างๆนานาครับ แต่ละสูตรแต่ละร้านนะครับ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ
ใครมาเรียนมาจากบ้านไม่มีนะ
เนี่ยครับภาพบรรยากาศนะครับ
นี่มันจะมีอาสีรอบหมดเลย นั่นคือวิธีการเอาเลย
ในนามตัวแทนนักเรียนนักศึกษาขอกราบพระคุณลุงนิดและป้านวยที่ สละเวลาให้ความรู้พวกเราเกี่ยวกับการทำขนมสารทเดือนสิบ
ครับ